สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน บางกอกเคเบิลสายไฟฟ้าของคนไทย ยกระดับความปลอดภัยขับเคลื่อนเมืองไทยสู่อนาคต โดยบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมออฟชัยนนท์หานคีรีรัตน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดงานในวันนี้นะครับ และเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นไปนะครับ นั่นคือเรื่องราวฉบับย่อตลอด 60 ปีที่ผ่านมาของทางบางกอกเคเบิลนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูชื่อบางกอกเคเบิลกันมาบ้าง ในฐานะนี่คือหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตและพัฒนาสายไฟฟ้า
ร่วม ฟังในงาน วันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่เราครบรอบ 60 ปีในการพัฒนาเรื่องของพลังงานทดแทนในประเทศไทยมาแล้วมากกว่า 5,000 เมกะวัตต์ครับ
คือจำนวนโปรเจกต์สะสมเยอะมากๆเลยนะฮะนั่นคือความยิ่งใหญ่ณปัจจุบันแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าบางกอกเคเบิลเนี่ยมีประวัติความเป็นมานานกว่า 60 ปี อยากให้คุณอาร์มเนี่ยช่วยเล่านิดนึงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้การเดินทางตลอด 60 ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรที่ช่วยให้เรานั้นเติบโตอย่างยั่งยืนได้ในขณะนี้ครับ
ครับก็จริงๆก็ผมก็ขออนุญาตเป็นคนที่มาเล่าให้ฟังแต่จริงคนที่ อยู่ในเหตุการณ์มาโดยตลอดก็นั่งอยู่เราในที่นี้ก็ท่านประธานนะครับคุณสมพงษ์นครศรีนะครับก็จริงๆแล้วภายใต้วิสัยทัศน์ของท่านประธานเรานะครับคุณสมพงษ์นครศรีเราก็เติบโตนะครับเป็นผู้ผลิตสายไฟฟ้าของคนไทยรายแรกของประเทศไทยในปี
ครับ
1964 นะครับแล้วเราพัฒนามาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับโดยการที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี transfer จาก
ลูกค้าของเรามีใครบ้างครับคุณอาร์มครับ
ครับก็จริงๆแล้วสายไฟเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่อาจจะจับต้องได้ยากนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ในทุกส่วนของชีวิตเรานะครับแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับงั้นเรามุ่งเน้นที่จะทำให้ครอบคลุมทุกการใช้งานของไฟฟ้า
ใช่ครับ ครับ
นะครับงั้นเราเริ่มจริงๆเริ่มจากระบบไฟฟ้าของประเทศไทยหรือโครงสร้างโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างแรกเราก็ต้องเริ่มจากระบบผลิตและส่งนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับเรามาสู่ระบบจำหน่ายระบบจำหน่ายเนี่ยก็ผู้ใช้งานหลักคือใครบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ถือว่าเป็นคู่ค้าหลักของเรานะครับในส่วนของกลุ่มพลังงานทดแทนนอกจากที่เราเป็นผู้บุกเบิกเราเป็นโซลาร์ฟาร์มรายแรกแห่งประเทศไทยนะครับก็ภายใต้กลุ่มลูกค้า BSP แต่ว่านอกจากนั้นเราก็มี ที่เราบริการเราใช้ในทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์ตามรายชื่อที่ปรากฏด้านการคมนาคม
ครับ ครับ
นะครับรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงท่าอากาศยานเราทำนะครับ
ครับ
ในส่วนของกลุ่มภาคอุตสาหกรรมแน่นอนนะครับปตท.กลุ่มปตท.กลุ่มปูนซีเมนต์ไทยไทยออยล์ที่ศรีราชาโรงกลั่นใหม่ที่ขยายเราก็ทำนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มยานยนต์เราก็ได้รับความไว้วางใจนะครับให้จากบริษัทชั้นนำทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็อย่างเช่น
ครับ
Toyota Honda นะครับก็ได้รับรองมาใช้สายไฟเราในระบบที่เป็นระบบ safety อย่างเช่นตัว
ครับ
Airbag แล้วก็ Seat Belt ในรถ Toyota Honda
ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าเราทุกคนจะได้เห็นภาพเดียวกันว่าแล้วสายไฟของเราของบางกอกเคเบิลเนี่ยมันเชื่อมโยงอยู่ตรงไหนของแต่ละกลุ่มลูกค้าบ้างครับ
ครับก็ถ้าเกิดให้เล่าในเชิงของภาพของไฟฟ้าที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปก็คือถ้าเกิดเราพูดถึงตัว
ครับ
high voltage นะครับก็คือแรงดันสูงเนี่ยเราจะใช้ในระบบ ผลิตและส่งนะครับก็จะเห็นตามเสาไฟฟ้าในต่างจังหวัดที่ใหญ่ของพวกนั้นก็จะ
ครับ